วิธีทำผมแบบนี้ เออวิธีทำผมแบบนี้นะฮะ อย่างแรกเตรียมหวี อย่างที่สองเตรียม ทรงผมให้ ทรงผมของคุณแต่สั้นหรือยาวก็ทำได้ แต่ผมแนะนำ ให้ประมาณกลางนะจ้ะ และอย่างแรกนะฮะ ที่คุณทำก็คือ รอแป๊บ เซ็ตผมว่าโอเคนี่เซ็ตผมเสร็จแล้ววิธีแรกให้เราตัวนี้โอ้ ขวาดไม่ให้เหลือเลย ไอ้ตรง แบบนี้นะฮะทุกคนแล้วก็ต้อง แบบนี้นะเมื่อกี้ผมทำได้แล้วแหละ ให้เราเจอแบบนี้นะฮะจืบจืบจืบ จืบตรงนี้ จืบปัดตรงนี้ให้มันไม่ให้เหลือนะฮะแล้วก็จืบจืบ จืบจืบแบบนี้ จืบจืบนี่ยังไงล่ะนะแล้วก็หมุนตรงนี้ เสร็จแล้วนะฮะแค่นี้แหละ